มาถึงท่าของดีเดียว ของดีครับ ของดี จับโคน จับโคน ใส่ช่วยเลย ใส่ช่วยเลย มาส่องกบนะครับ ที่จะมวกมาด้วยนะครับ มาส่องกบ กบภูเขาแล้วกบ ยังไม่ได้กบสักตัวทีนะครับเพื่อนๆ ได้แต่ปลาดุกตัวเดียวเลย กบไม่ค่อยอยู่ครับ แต้มแรกของเรามาแล้วครับ กบภูเขาหรือกบคลองนะครับ ผมก็ขึ้นมาดู ค่อนข้างจะไกลจากบ้านคนอยู่นะครับ นี่เลยครับผม น่าจะดูตารุนนักกินนะครับ แต่ว่าบรรยากาศดีครับผม ฝนเพิ่งแล้งไป ผมก็ได้มาประมาณสักโลได้เลยนะครับเพื่อนๆ ปลาดุกหนึ่งตัวกับปลากดหนึ่งตัวนะ นี่ครับเพื่อนๆ ได้มาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ ปลากดนะครับ จุ๊บ นี่แน่ครับผม แทงแล้ว ได้มาแล้วครับเพื่อนๆ ตัวนึง ปลากดหลานะครับ นี่ครับผม